มีอุบาสกท่านหนึ่งชื่อว่านายกาละอยู่ที่เมืองสาวัตถี ไปฟังธรรมพระพุทธเจ้าที่วัดพระเชตวัน เมื่อฟังธรรมเสร็จแล้วกลางคืนพอเป็นวันพระพอรุ่งอรุณขึ้น ท่านก็ออกจากวัดแต่เช้าเดินออกมา โจรมันปล้นคลังหลวงในเมือง แล้วก็วิ่งออกมาตำรวจหลวงวิ่งสกัดลอยติดตามโจรมาพอดีพอมันไปไหนไม่ได้เจอคนกำลังออกหน้าวัดพระเชตวัน โจรก็เลยเอา <coughs> ห่อทรัพย์นะไปวางไว้ ที่ใกล้ๆของนายกาละอุบาสก ตำรวจหลวงมาเห็นอ้าวนี่ โจรนี่ว่ะแม่กลางคืนลิเป็นโจรกลางวันลิเป็นคนดี เสร็จแล้วทำไง ก็สักขีพยานแกนั่งอยู่ตรงนั้นพอออกประตูวัดแกก็นั่งอยู่จะไปนั่งทำไมไม่รู้เวลากรรมมันส่งผลนะ โจรก็จับสินี่สูงทรัพย์อยู่เนี่ย เห็นกับตาทำไง คุณลักของมาใช่ไหมแกก็ตอบตามความเปล่าผมไม่ได้ลักแล้วใครเป็นสักขีพยานไม่มีใคร ตำรวจก็จับ เมื่อจับแล้วมีของกลางอยู่ทำยังไงเมื่อไม่รับ มันก็เป็นวิธีการสารเตี้ยใช่ไหม เข่าบ้างศอกบ้าง หญิงหาบน้ำหญิงกุมภทาสีก็มีนางสตรีท่านหนึ่ง ตักน้ำผ่านมาพอดีมาเจออ้าวคุณทำอะไรกัน นะอ้าวนี่หมอนี่เป็นโจรเนี่ย นางกุมภทาสีก็เลยบอกว่านี่ไม่ใช่นี่คนดี นายกาละอุบาสกเนี่ยเป็นคนดีมีศีลมีธรรมไม่เป็นขี้ลักขี้ขโมย ตำรวจหลวงรู้นาง กุมภตาสีหญิงคนใช้ตักน้ำเลยเป็นสักขีพยานเลยพ้นจากความตาย เพราะท่านพระนายกาละอุบาสกไม่ใช่คนธรรมดาเป็นพระอริยบุคคลโสดาบัน เป็นอริยบุคคลโสดาบันนะบรรลุธรรมด้วย ไปฟังธรรมของพระพุทธเจ้าดูที ตำรวจจึงซ้อมได้ แต่นายกาละรู้ไหมอดีตกรรมท่านไม่รู้ แต่พระพุทธเจ้า พอ พ้นเสร็จกลางวันตอนเช้าเสร็จพอถึงตอนเย็นพระก็เอาเรื่องนี้มาคุยกัน โอ้ยนายกาละอุบาสกไม่น่าถูกซ้อมเลย เมื่อคืนนี้ก็มารักษาศีลที่วัดออกจากวัดตอนเช้าโดนตำรวจหลวงจับซ้อมเกือบตาย พระพุทธเจ้าภิกษุ นายกาละอุบาสก พ้นจากความตายเพราะหญิงกุมภทาสีนี้เป็นสักขีพยาน นี้ไม่อัศจรรย์หรอก แต่ว่า นายกาละอุบาสกเนี่ยเป็นผู้เข้าใจธรรมะ คนคนอยู่กับปัจจุบันเนี่ยไม่ผูกอาฆาตใช่ไหมโยม คนอยู่กับปัจจุบันไม่ผูกอาฆาต แต่ถ้าคนอยู่กับอดีตนะมันจะผูกอาฆาตนะ เด็กทะเลาะกันตีกันพอหันหลังให้กันหันหน้ากลับมาเขา วางใช่ไหมโยม เด็กกับผู้ใหญ่โยมว่าต่างกันไหม ต่างเพราะเด็กมันไม่ผูกอาฆาต เด็กตีกันไปร้องไห้เสร็จพอหายหลังหันหลังกลับมาไม่โกรธแล้ว นี่เด็กไม่มีอุปาทานใช่ไหมโยม ลองเป็นโยมสิเขกหัวครั้งหนึ่งเนี่ย สามปีมาเจอหน้าไอ้นี้มันเขกหัวฉันว่างั้น มันยังจำ <laughs> ต่างกันใช่ไหมโยมต่างกันนี่อุปาทานมันต่างกัน นายกาละอุบาสกท่านเป็นผู้บรรลุธรรมท่านอยู่กับปัจจุบัน เรื่องที่ผ่านไปท่านวางไม่เอาไม่ผูกอาฆาต การละการวางได้ฆ่าความโกรธได้เป็นความสุขอย่างยิ่งโกถังคัตวาสุขขังเสติโกรธเกิดขึ้นรู้หนอเขาทุบเขาตี ก็เป็นทุกข์รู้ทันพอเขาเลิกลา ไม่ผูกเวรจบไม่ต้องทุกข์ไม่ต้องแบก